ดวงจิตวิญญาณใต้ดูรูปปั้นเนี่ย เขาจะเขียนอยู่ข้างหน้าว่า The Royal Pantheon นะหมายถึงเขาแปลเป็นภาษาไทยว่าปราสาทพระเทพบิดรนะ The Royal Pantheon ก็คือ Pantheon ตัวนี้ซึ่งคือเทวนิยมคือไหว้บรรพบุรุษ ก็คือ Pantheist ก็ไหว้ผีไหว้เจ้าเนี่ยคือศาสนาที่เกี่ยวกับผิวพูดผีปีศาจเทวนิยม ทีนี้ว่าไอ้ God Iranian God เนี่ย พวกพระเจ้าของพวกไอเรเนียนโบราณเนี่ยมันมีสองฝ่ายสู้กัน ฝ่ายหนึ่งเรียกว่าสเปนตา ไมนิวสเปนตาไมนิวหมายถึง progressive mentality ก็คือ พวกที่มีความคิดสร้างสรรค์ คือ มีความคิดสร้างสรรค์และมีความคิดที่ดีเป็นคนดี และอีกพวกหนึ่งพวกแองกราไมนิว แองกราไมนิวนี่ก็คือคำว่าแองกราเนี่ยหมายถึงว่าทำโกรธหน้ายักษ์แต่ว่าหน้ายักษ์ไอ้คำว่า angry ที่เรามันใช้ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็มันจะคำว่าแองกราไมนิว ในนี้เขาอธิบายถึง destructive mentality ความคิดทำลาย คือความคิดที่ชั่วร้ายคือคุณจะริษยานะพูดง่ายๆว่าริษยาเนี่ย ภายใต้พระเจ้าองค์เดียวกันนะ พระเจ้าองค์นี้ชื่อว่าอาฮูระมัสดา อาฮูระมัสดา ซึ่งเขาก็อธิบายถึงอาฮูระมัสดาอาฮูระนี่ก็ ถ้าท่านฟังให้ดีๆอาฮูระนี่มันไม่น่าจะใช่ภาษาเปอร์เซียมันน่าจะเป็นภาษาฮินดูมากกว่านะ เขาก็พูดถึงอาฮูระมัสดามัสดาคือรถมัสด้านะเขียนงั้นนะก็คือเทพเจ้าแห่งชาญฉลาดและสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม อันนี้เราเรียนแบบวิชาการนะ เขาเขียนในนี้ว่า illuminating wisdom ก็คือ wisdom ความชาญฉลาดก็คือปัญญาวิมุตติ illuminating wisdom คือปัญญาวิมุตติเพียวๆเลย Zoroaster idea ก็คือหลักการของ Zoroaster หรือซาราทุตาเนี่ย หลักการก็คือนำไปสู่ หลักศาสตร์พื้นฐานด้านศาสนา ซึ่งก็ย้อนหลังกลับไปประมาณ600ปีก่อนคริสตกาลก็ก่อนพระพุทธเจ้าประมาณ100ปีก็คงเกี่ยวพันกับ ศาสนาฮินดูนะ ซึ่งมีผลอย่างมากมายมหาศาล มีผลอย่างมากมายมหาศาล ต่อศาสนาในเวลาต่อมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจูดาอิซึม เดี๋ยวคนก็บอกว่าจูดาอิซึมนี่คืออะไร คือก่อนพระเยซูเกิดเนี่ยท่านทั้งหลายต้องรู้ว่าศาสนายูดาห์เนี่ยเป็นศาสนาที่เขาเชื่อใครเขาเชื่อใน เขาเชื่อใน prophet คือผู้พยากรณ์คือคนที่ทำนายได้แม่นยำเขาจะเชื่อคนสมัยก่อนจะบ้าทำนายเพราะใครที่ทำนายเก่งเนี่ยก็ จะได้รับเป็นที่เคารพศรัทธาหรือศาสนายูดาอิซึมก็คือ ท่านจะจำได้ว่ามี นักปราชญ์สามคนที่ทายว่าจะมีผู้ยิ่งใหญ่มาเกิดคือพระเยซูเนี่ยนั่นอ่ะ จริงๆในยุโรปสมัยก่อนเนี่ยเขานับถือนักปราชญ์ผู้นี้มากกว่าพระเยซูเยอะนะก่อนพระเยซูเกิดคนผู้นี้จะได้รับการแซ่ซ้องและนับถือมากคือยูดาอิซึม Gnosticism อันนี้ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเชื่อในความเชื่อต่างๆ Christianity คือศาสนาคริสต์ทั้งหมด คือไม่ว่าจะเป็นแคทอลิกเป็นอะไรเลยมันก็มีผลต่อการ นับถือเชื่อถือและท้ายสุด Islamic ก็มีปัญหาเรื่อง คำสอนของอิสมาเอล <laughs> ปรากฏว่าคำสอนของ Ismailic เขาเรียก Ismailic เนี่ยคำสอนของ Ismailic เนี่ยเป็นคำสอนที่ คนเนี่ย นับถือกันมาก จนกลายเป็นศาสนาของ อิสลามที่อยู่ในตะวันออกกลางทั้งหมดเวลานี้ ผมอ่านไปรอบหนึ่งนะเดี๋ยว ผมจะไม่ขี้เกียจเขียนนะขี้เกียจเขียนขี้เกียจพิมพ์นะเพราะเหนื่อยแก่แล้ว ผมอ่านไปเลยแล้วผมก็อธิบายไปเลยดีกว่าว่าเขาก็บอกว่า พวกซาราทุสตราเนี่ยศาสนานี้ก็เชื่อว่าจักรวาลมีหนึ่งเดียว ก็พูพูโพโพในทางความหมายเขาก็คือว่าอยู่ระหว่างกลางนะ มีพระเจ้ายิ่งใหญ่องค์เดียวชื่อว่าอาฮูระมาสดา ซึ่งตั้งชื่อว่า Wise Lord ก็คือ เทพผู้ชาญฉลาด ซึ่งอาฮูระ คือราหุลผมเชื่อว่าน่าจะแปลว่าราหุลมากกว่า ราหุลหมายถึงความเป็นอยู่ แล้วก็มาสดาหมายถึงจิตซึ่ง ใช้ภาษาที่ ไม่ควรเรียกว่าภาษาคือใช้วิธีการอเวสตันนี่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอวตาร น่าจะเป็นอวตารหรืออวตาร ซาราทุสตรานี่ก็แยกสองฝ่ายออกมาเป็น มีเป็นฝ่ายหนึ่งก็เป็นเทพที่ดีอีกฝ่ายหนึ่งคือเทพที่ไม่ดีแล้วก็เกี่ยวพัน แล้วอันนี้ที่น่าสนใจก็คือPantheistic ก็คือเทวานิยมบวกกับ ที่คนจีนไหว้เจ้าปนกันเอามาปนกันความเชื่อเนี่ยทำให้เกิดอภินิหารความเชื่อพวกนี้ทำให้เกิดว่ามีความสิ่งที่เป็นอภินิหารแล้วเชื่อกันอย่างมากและมีผลอย่างยิ่งต่อทฤษฎีของ Ismailite branch of Islam Ismailite branch of Islam ก็คือที่ตะวันออกกลางมันนับถือกันมากพวกอาหรับนับถือกันมาก นอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็พูดถึงเรื่อง <coughs> พูดถึงเรื่อง pantheistic บท ทุกเรื่องเกี่ยวกับ pantheistic ซึ่งนำไปสู่การยอมรับ ของอาสหะ ความจริง และพวกต่อต้าน ไอ theistic เนี่ยคือพวกอะไรพวกที่ต่อต้าน ไหว้เจ้าก็คือฝ่ายแคทอลิกนี่แหละ สมัยสร้างคอนสแตนตินเนี่ยพวกนั้นเหมือนกันนะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรที่มันสำคัญมันก็โอ้ยาวเหยียดเลยนะ มันก็พูดถึงว่า ไมนิว อังกราไมนิวริมัน ท่านได้เห็นไหมว่าที่อ่านมาทั้งหมดนี่นะสเปนตาไมนิวแล้วก็แองกราไมนิวเนี่ยคือฝ่ายเจ้าสองฝ่ายก็คือฝ่ายแองกราไมนิวก็คือฝ่ายที่หน้าเป็นยักษ์หน้ายักษ์ แล้วอีกพวกหนึ่งก็พวกสเปนตาไมนิวนี่ก็แล้วก็ มีภายใต้อาฮูนาไวริวไวเรีย เอางี้ดีกว่าผมพูดให้ฟังดีกว่าว่ามันคืออะไรพูดไปพูดมาอ่านผมอ่านทั้งหมดเนี่ยผมก็มีความรู้สึกอยู่อย่างเนี่ยเอาง่ายๆพูดแบบภาษาผมเลยขี้เกียจอ่านยาวที่เป่งเนี่ย อ่านมารอบนึงนะ <coughs> อ่านไปอ่านมาเนี่ยท่านจะเห็นว่ามันตลกเลยมันจะมีว่ามี เทพเจ้ามาสดาอาฮูระมาสดาคือราหุลราหุลชื่อมาสดา มาสดานี่ถ้ามามองเนี่ยมาสยะได้มันได้ ถ้ามาสยะได้แล้วไอ้ที่แองก้านายักษ์ไอ้สเปนต้าเนี่ยไอ้สเปนต้านี่ไม่ใช่นายักษ์คือฝ่ายดีคือฝ่ายเลว มันคืออะไรมันก็คือพระรามกับทศกัณฐ์ใช่ป่ะมีเรื่องราวแบบเดียวกันนะเรื่องราวแล้วมันก็มีอีกฝ่ายหนึ่งมั้ยอีกฝ่ายก็คืออะไรฝ่ายที่ คนธรรมดาที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าอ่ะคนธรรมดาที่ สเปสปะไหว้เหล่าเอี้ยกไหว้เจ้ามันไหว้เทวนิยมไหว้เลยพวกนี้ก็ถูกดึงมาเกี่ยวพันในการทำสงคราม นี่คือเรื่องเริ่มต้นที่ว่ามันมีฝ่ายดีฝ่ายเลวแล้วก็เริ่มต้นทำสงครามกันแล้วเราจะไปเห็นว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเข้าไปสู่ The Clash of Titan ก็คือการต่อสู้ของยักษ์ยักษ์คือไททันก็คือไททันของกรีกการต่อสู้ The Clash of Titan แล้วก็ดึงเอาคนที่อยู่ยอดตีนเขาโอลิมปัสขึ้นมาช่วยนี่คือนิยายเรื่องเดียวกันเลยว่าพระราม ก็ดึงเอาหนุมานคือมนุษย์โคมันยองของเราเนี่ยเข้าไปช่วยรบกับแองกราก็คือฝ่ายยักษ์ที่ต้องการทำลายนี่ฝ่ายสร้างดีไอ้นี่ฝ่ายสร้างทำลาย มันเป็นลักษณะการที่เราคุยกันว่า <coughs> หลายๆเรื่องเนี่ยเราผมเอาแค่นี้พอนะซาราตุสตราเนี่ย ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังว่า จริงๆแล้วพุทธศาสนาเนี่ยถามว่าพระพุทธเจ้ารู้จักผู้นี้ไหมต้องรู้จัก แล้วศาสนาพวกนี้มันมีมาก่อนมีตั้งแต่สมัยเปอร์เซียโบราณซึ่งเก่ามากแล้วมันศาสนาพวกนี้เป็นความเชื่อที่มันผูกพันกับซูเมเรียนผูกพันกับ เมโสโปเตเมียน ศาสนาพวกนี้เข้าไปผูกพันกับอริสโตเติลแล้วอริสโตเติลเนี่ยอ่านพวกนี้หมด เมื่ออริสโตเติลอ่านพวกนี้หมดเนี่ย ผมไม่รู้ผมจะคุยได้ไกลแค่ไหนนะไกลแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับเพราะว่าผมดูความเหนื่อยผมเป็นหลัก ความเหนื่อยความจำ recollect ที่ดึงกลับมาได้จาก memory กี่เมกะไบต์ก็ไม่รู้มัน9 9 9ล้านเมกะไบต์9ล้านกิกะไบต์ หรือว่ามันจะเป็นอีกอันนึงที่มาอันใหม่เขาเรียกอะไรชื่อแม่งแปลกๆที่มันเท่ากับพันกิกะไบต์อ่ะ ผม อริสโตเติลเอาหลักการทั้งหมดเนี่ยก็หลักการพวกนี้พออ่านหมดผมเชื่อว่าอริสโตเติลอ่านหมดแล้วอริสโตเติลก็มีมาก่อนคริสตศาสนาประมาณ 300-400 ปี เมื่ออริสโตเติลเนี่ยมีหลักการพวกนี้อริสโตเติลก็บังคับไม่ให้นักวิทยาศาสตร์อยู่ในกรอบของคนกลุ่มหนึ่งเพราะว่าตัวอริสโตเติลเองเนี่ยเป็นพวก ที่เชื่อถึงอำมาตย์ คือพวกนี้เป็นเชื่อในรูปแบบของอำมาตย์ก็คือ monarch รูปแบบของ anarchy ก็พูดเราแช่เป็น anarchy ได้เลยก็คือพวก เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ จากที่อริสโตเติลเขียนเนี่ยอริสโตเติลเขียนหลายเรื่องซึ่ง ไปเกี่ยวพันเอาเป็นล่าพระเยซูกับยะโฮวามันปนกันเละเทะหมด ความเป็นจริงเนี่ย หลังจากที่ นักบุญจักรพรรดิคอนสแตนตินสร้าง อาณาจักรคอนสแตนตินได้แล้วโดยเปลี่ยน pantheism ตอนนี้เราจะรู้เลยว่า พวก pantheism คือพวกที่ ไม่ใช่ pantheism ดีว่า pantheon ก็เหมือนกัน pantheism pantheon พวกไหว้เจ้าอ่ะไหว้เทวดาไอ้ที่ตัวรูปเป็นสัตว์เป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็เอามารวมกับ คนที่ศรัทธาในพระเยซูก็คือโจชัวแห่งนาซาเรต ซึ่ง เมื่อรวมกันได้ปุ๊บแล้วก็ไปบอกว่าพระเยซูคือลูกหลานพระยะโฮวาถูกตรึงกางเขนเพื่อมาล้างบาปคนที่นับถือเทวนิยม พวกเที่ยวนี้จะได้ไม่ต้องถูกทำโทษก็เลยกลับได้มาอยู่กับแคทอลิก เมื่อปีเตอร์สร้างเรื่องนี้เสร็จปีเตอร์สร้างนักบุญปีเตอร์สร้างเรื่องนี้เสร็จ ร่วมมือกับจักรพรรดิคอนสแตนตินสร้างอาณาจักรคอนสแตนตินเสร็จ ก็สร้างอาณาจักรศาสนาแคทอลิกขึ้นมาทั้งศาสนาลากเอาข้อเขียนประมวลต่างๆของอริสโตเติลเป็นหลักในการเขียน The Old Testament ก็คือพระคัมภีร์ใหม่ พระคัมภีร์ใหม่ซึ่งไปก๊อปปี้ไปจาก Old Bible ก็คือมึงเอาปลา สามก๊กผสมปลาบู่ทองพูดง่ายๆไม่เกี่ยวยะโฮวา กับพระเยซูคนละเรื่องพระเยซูเป็นชาวซีเรียมึงบ้าวะไม่ไปยิวแพ้คนละเรื่องกันมาผสมกันจนออกมาเป็นเรื่องเป็นราวได้ ออกเป็นเรื่องเป็นราวเสร็จ ไอ้นักบุญปีเตอร์ก็สั่งฆ่าเมียพระเยซูก็คือเลดี้แมกดาลินหรือมดลินเราเรียกภาษาอังกฤษเรียกมดลินมันเขียนแมกดาลินแต่มันอ่านมดลินนะท่านจะไปสนใจพอฆ่ามดลินมดลินก็หนีมีลูกหนี แม่ก็ witchcraft witch hunt witch hunt คือล่าแม่มดแม่ฆ่าหมดเมื่อหาว่าแมกดาลินเนี่ยเป็นแม่มดแล้วอยากพูดง่ายว่าทำลายคู่ศัตรูอ่ะกลัวเพราะพระเยซูเนี่ย มีการวางแผนว่าจะให้ภรรยาตัวเองเป็นตัวแทนพระองค์ท่านเป็นตัวแทนพระองค์ท่านหลังจากพระองค์ท่านสิ้นพระชนม์ ไอ้นี่รู้มันก็เลยตัวเจ้าบุญปีเตอร์เป็นสมุนเป็นสาวกขวาแต่เมียพระเยซูขึ้นมาแทนไอ้สาวกขวาก็จะเป็นสาวกขวาต่อไป ก็เลยฆ่าทิ้ง พอฆ่าทิ้งก็หนีก็ตามล่าก็ตายฆ่าไปหลายล้านคนพอตามล่าขายหลายล้านคนตายไปหลายล้านคนก็มีหน่วยงานหน่วยกลุ่มคนชื่อ ขึ้น มาปกปักรักษา เลดี้แมกดาลิน แล้วก็มีเชื่อว่าเลดี้แมกดาลินก็มีลูกหลานตกทอดมันก็มีกลุ่มคนที่มารักษากลุ่มคนกลุ่มนี้เราก็เรียกว่าอัศวินเทมปลาอัศวินเทมปลาเนี่ย อัศวินเทมปลาก็คือ เราเรียกว่าคาวริก ภาษา คาวริกก็คือสมอัศวินก็คือเป็นผู้ปกป้องผู้อ่อนแอถูกเรียกกันมาในสมัยต่อมาว่าเป็นอัศวินเทมปลา จากอัศวินเทมปลาอัศวินเทมปลาไปไหนนี่ก็เป็นพวก เจ้าของแคว้นแดนเจ้าของปราสาทนี่ผมเรียกว่ามันเวลามันก็ค่อยผ่านไปเรื่อยนะ ก็สถานที่ที่อัศวินเทมปลาเนี่ยอยู่ก็จะให้คนที่อ่อนแอมาอยู่เพื่อความ เพื่อปกปักรักษาไม่ให้ตัวเองมีปัญหาไม่ให้ถูกลุกลามไม่ให้ถูกทำลาย ก็ที่อยู่ตรงนั้นก็เรียก temple ที่เราวัดในบ้านเราเนี่ยก็คือ เราจะเห็นว่า temple ของเราเนี่ยฝรั่งมันมองเหมือนกับสถานที่ที่อัศวินเทมปลาอยู่เลยก็คือว่า มีอะไรสัตว์อะไรมาอยู่ใครเดือดเนื้อร้อนใจก็มาพักอาศัยอยู่ให้อยู่ฟรีกันหมดนั่นคืออัศวินนั่นคือ temple แล้วฝรั่งมันก็มอง อัศวินเทมปลา สมัยก่อนไปไหนก็จะมี พระชุดหนึ่งพระเราเรียกว่าเป็นพระนะพระแบบไหนก็ไม่รู้ แบบสมัยก่อนหลายพันปี พระผู้นี้ก็ทำหน้าที่เหมือนหมอผู้รับใช้ เหมือนหมอผู้รับใช้แล้วก็บันทึกเรื่องราวต่างๆของอัศวินเทมปลาแต่ละคน พระผู้นี้ก็เริ่มต้นจากที่สถานที่หนึ่งเราเรียกว่าภาษาฝรั่งเศสเรียกมองตีนมองตีน เราเรียกพระผู้นี้ว่า กรองมองกรองมองตีนท่านฟังก็ตลกตลกมองก็คือเราเรียกกลุ่มคนกลุ่มนี้ว่ามองคือ MONK มอง มองกรองมองตีนภาษาฝรั่งเศสนะมองกรองมองตีนอันนี้ว่ากลุ่มคนที่ชื่อมองกรองมองตีนเนี่ยมีหน้าที่ดูแลอัศวิน